สวัสดีครับพี่น้องผม เขานี้เขานี้ มื่อนี้กับพ่อกันอีกเช่นเคยพี่น้อง พ่อกันเกียบเพียงแล้วครับนี่ <laughs> มากับพระเอกครับมื่อนี้ ออกไม้มาสวยๆเติบครับ ที่มาเข่าไม้นี่แหละพี่น้อง ไม้นี่พันเตาลงเอาเท่านั้น <laughs> พระเอกอมยิ่งโทกันพันเตามาลงเอา ไม้ไงพี่น้องไม้นี่ พูดแล้วพระเอกพี่น้อง
สวัสดีครับ
มื่อนี้ก็เอามากับผา อีกกินนี่แหละครับอีกกินเห็ดสี
ตรวจไลฟ์ผม
พัง ลายพังลายพัง นี่มองเก่ามองนั่งพี่น้อง นั่งวางเมืองวางนี่แหละพี่น้องนั่งเทิงกูแล้วดีแต่ว่ามันบ่อยากขึ้นไปเลยวะ พี่กายในแว่นตาตก <laughs> โอ้ยมุดอยู่สั่นพี่น้องเอ้ย ที่นั่งลุ่ม เดี๋ยวมาลุ้นเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องพาดเจ้าก็จะอยู่แถวนี้เลย
ฟังก่อนนะ
นี่พุ่มภาคกันนี่ครับนี่ ตอน ช่วงนี้ตะเวนมันอยู่ ทางนี้เนาะตอนแรกก็ จังสีอวยไปตั้งปุ่นพี่น้อง นั่งเบิ้งปุ่มนี่ก่อน ไปเข้าไม้กันเลยพี่น้อง
ไหมครับ
ไม่ต้องพูดมาก ลองลำทำเพลง <laughs> ลุยกันเลยดีกว่า ไม่เกี่ยง หน้าเกียงทันเตือน ไปเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นยางกันพี่น้อง มาพี่น้องมามาลุ้นเบิ้งกันครับ สิมีโตหรือบ่มีโต แดดดีดีมื้อนี้มาเด้อขวนเอ้ยแดดออกแล้วพี่น้อง ช่วงหลังๆกันมีแต่ลมพี่น้องปลาก็บ่ขึ้นลมแห้งคักหนาวปลอม ฝนลิ้นอีกต่างหาก ช่วงนี้เริ่มสิเบิดไปแล้ว ลมก็ธรรมดา ก็สิมีเมฆเป็น น้อยๆบ่หลายดอก ปลาละว่าพี่น้อง ปลาอีหลีปลาอีหลี ปลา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  ขึ้นบ่ลงมา มาพี่แล้วมาพี่แล้ว พันเต่าดึกแล้ว ถือว่า เอาพันเต่าดึกแล้วพี่น้องเฮ้ย พ่อปลาคือกันนี่ โอ้บ่ขึ้นทำ โอ้ย ขึ้นใส่นอกปลานี่ปลาตัวนี้เนาะ เต่าเอ้ย หลุดขึ้นมาเนาะพี่น้องเอ้ยหังบ่ขึ้นเพราะคุ้มมุมคุ้มมุมคนเห็นที่ซื้อไหม ถือแล้วมันบ่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาพันเต่าพี่น้อง <laughs> ปื๊ด ไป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  พ่อป่าคือกันน้ำหันนี่ไหม ใส่ล่ะเอาขึ้นไป ขึ้นได้ป่ะ <laughs> อู้ยพ่อป่าคือกันน้องหันไหม นี่ยังว่าแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยนั่งแป๊บเดียวข้าวเดียวคักๆเลยเด้ พ่อเฝ้าสาวเลยจะที่แหลม
โอ้มันยิงดวงงาใหม่เนาะ
ติดละติดละติดละติ พี่ว่ามันถึงมันตีงไปหุ่นเลยนะ
ติงคนน่ะเหียนข่อยยิงซึม
ไม่
กินงาใหม่
คลองละติ ห่วย เดี๋ยว อุ้ยเจ้า ห่วย สร้างว่าแต่ โอ้ดินแห้งขึ้นพี่น้อง ออกวะ
ออกวะ
นี่เลยนะ แม่โอ้ยมันบ่ออกให้แล้ว บ่ได้เด็ก อย่ามันหลุดนะ
อู้ เดี๋ยวลงอีกละ
ไม้จะว่าแตกติ
เตียกกันแล้ว สามตัวดิ
ก็จ้ามันมันบ้าถ้าไปนั่งหันมันจะยิ่งบ่ได้มันไกลก็เลยมาเฮ็ดอยู่หม่องนี้ซะเด้ มันสิมาขึ้นอยู่นี่เลยมาเขามานี่เขาจากหันมาเขานี่สอดดู
ว่าหันมันเกิดนี้นี่
เออ
เห็นไหมล่ะ
สีลงตอนนี้สิเอาจะไหน โอ้เงา สรุปแล้วสิได้ลงเอาเลยพี่น้องเลยบัด ไม้แตกซะเนาะบัดแตกบ่แตกก็ต้อง ลงมาก่อนล่ะ มา
ลงก่อนอ่ะ จับไป
โอ้
เดี๋ยวขอไปแล้วถอดเสื้อผ้ากัน
โอ้แป๊บเดียวเลยพี่น้องเพราะตะนั่งเขาบ่พอนบ่ทันพอสามนาทีได้นะมันบ่
มาถอดขามาที่บนเนี่ย
เขาจะขึ้นยางนึงเนาะมันหันไหมโอ้โหดิดดิดดิด ดิดพี่น้อง น้ำละกำสำเร็จ ระวังเด้อเหยียบน้ำเลย ลงลงไปนี่ที เห็นเอาเสียก่อน ลงไปหาเสียก่อน นั่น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 
เห็นปลาเด้ออย่าปล่อยเสีย
เห็นปลาแล้วที มันไม่ได้มุดแล้วพี่น้องเห็นแล้ว ดึงขึ้นแล้ว สามโลปะ เฮ้ยไงอยู่ สามโลขึ้นแล้ว เขอไว้เลยเขอเลยพี่น้องเลยโอ้ย เบิ่งแต่ปากกล่องเลยจับบ่ถึก ได้แล้วได้โตแล้ว มันมาอีกคือเก่าละปลาสามตัวพุ่น โอ้สามสี่โลพุ่นแล้ว ปลาเขือพี่น้องเขือ มามาถือมาเลย ดีกว่า โอ้ไหลเสียกเบิดปอกโอ้ยไป เขือ วายสี่กิโลบ่อยู่ เออใส่ข้อจำเลยทางออกตัว เสียทางเขาเออ เต็มเต็ม หนึ่งแต้มที่ทรมาน
โอ้ย หมด
เอาหมดหมดโอ้ยใส่เข็มขัดเข็มขัดแม่ตัวนี้โอ้ยไหลแล้ว ไหลดีวะ
หมดซี่วะ
ประมาณหอดไหมมันต้องหอดซี ปลารุ่นนี้ต้องซีอยู่แล้วมึงแขนคนกับ มึงเกลืองไกลกันกับกระบอกเชือกเลยนี่พูดอะคนละทีบเลยพูดอะ ซีขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวขออนุญาตบดครับพันเตาหนาวแล้ว แล้วก็เข้าไม้ต่อเลย
บ่แตกหรอกมั้ง
บ่แตกดอก ไปพี่น้องบดแล้วเรียบร้อยไปเข้าไม้ต่อเลยพ่อป่าอยู่เพื่อกันเนาะ เอาทีมไม่ดีละอึ้งลืมไม่ดีละ <laughs> ไป พอกันอยู่ไม้เลยครับ อ่ะพี่น้องบัด อุ้ยพ่อป่าอยู่เพื่อกันเนาะ ปลาขึ้นมาพอดีพี่น้องลูๆพันกำลังเล่งอยู่พันเต่ายิ่งจบตรงบนมาเนาะ ม้วยวะ มาเนี่ยมันจะมาสัมพอละ ว่ามันเห็นคนหรอวะ คนลุกไปเนาะ สงสัยจะไปขึ้นน้ำคนพี่น้อง ที่แรกมันมานี่เลยครับนี่ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งครับสีมาบ่ พันเต่ากับปลาสามตัวเดี๋ยวสีมาอีกบ่ไม้จะแตกบ่เมื่อกี้ อู้นั่น ยังพอตะขึ้นอย่างปลา โผล่มาเลยนะ เห็นฟอกงุ่มงุ่มไหมครับ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งครับ โอ้ยบังพี่น้อง อู้ ขึ้นจ้อย โอ้ยบังงานี่ บังงาไหมบังงาไหม โอ้ยมันจะยับไปนั่งมันซะเลย ใหญ่หมองซะแล้ววะพี่น้องมัน มาพี่น้องมัน ได้ยับอีดีครับ ยับมาวางนี่ลองมึง ปัดขึ้นซ้ำพี่น้องเลย มาจากขันครับ มันบ่แดดปันดิแต่ยองว่าแดดดีเป็นจะนายมือนี่ ขึ้นจ่อย เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันครับพี่น้อง มันคนยับมามันสิมาขึ้นบ่ ขึ้นยากปวดเวียด อาศัยทำไมแท้ โอ้ โอ้ เกือบ เหลือน้อยเดียวพี่น้อง เหลือน้อยเดียวเหลือน้อยเดียว เดี๋ยวซ้ำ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  ขออนุญาตเปลี่ยนจ้างเปลี่ยนดอกลูกใส่ลูกดอกก่อนต้องซ้ำพี่น้องต้องซ้ำ โอ้ โอ้คือไรนี่นะวัน ที่รุดไหม โอ้ยซ้ำกระถึงน้อยเดียวบัด เรียกท่ายิ่งบ่ได้พี่น้อง สองดอกแล้ว เอา บัดที่นี่ดอกหนึ่งอยู่ทึ่งเสียไม่ดอกหนึ่งอยู่ใต้ไม้บัดโอ้ เอา ขึ้นได้บ่ น่าสิได้จ้ะ ตัวกับบ่ใหญ่ปานใดเด้ เอา เอาปานนี้แหละมันจึงสิอยู่ บัดนี้เฮ็ดได้บัด โอ้ย มาฆ่างาใหม่ ฮะ เอ้ย สั้นสั้นอีกต่างหากโอ้ย นี่จึกมาตรฐาน ซ้ำอย่างเดียว โอ้ เออ ไปพอกันข้างนอกพี่น้อง ไปพี่น้อง ปลดเร็วเรียบร้อยครับ มึงครับดอก เหยียบที่มือถือ ยามันหลุดซ้ำอีกซ้ำยังเหยียบที่ซุยไปอีก พันเตาก็ออกไปก่อนพี่น้องจะออกไปเดิน เดี๋ยวที่ออกไปหาพันเตาแล้ว แล้วก็ขึ้นพร้อมพี่น้องเลย นี่ยังมืดอื้อคือเขาไป พอกันข้างนอกเลยครับ โทรหาว่าออกไปบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยพันเตาก็ได้ มืดจะแล้วคุณ คือฝนที่ตกเนี่ยพี่น้อง โอ้ยคือจะบริเข้ามาอีกหรอกครับ แต่สิเด แต้มนี้สองแต้มกับพานเต่านะครับ พานเต่าก็เอาปลาไปแล้วไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาซ้ำนี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้ายังพอไหม มันมืดพด ที่จะย่องย่างดีว่าแดดดี ที่ใดได้ สุดท้ายขึ้นโซไต ไปเข้าบ้านครับ